สวัสดีครับสุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้านสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมทุเรียนสวนพูนเพชรทุเรียนออนไลน์ <coughs> ภาพที่ท่านเห็นในขณะนี้ก็คือดอกนะครับ ที่มันแตกด้วยอาการ แล้วก็เสด็จแล้วก็ ดีดนะครับหมายถึงว่าฝนตกเมื่อวันที่หกนะครับ แล้ววันนี้ก็เข้าไปวันที่สามนะครับ ตอนที่มันฝนตกมันยังไม่เป็นอะไรนะครับพอมันดูดอีกวันหนึ่งนะครับพอมันดูดอีกวันหนึ่ง นี่ฮะมันแข็ง นะครับแล้วก็มันก็ร่วงนะครับมันก็ร่วงเต็มเลยฮะ นี่ครับ ร่วง นะครับเพราะว่ามันอิ่มน้ำมันดูดน้ำเข้าไปอย่างเต็มที่นะครับ แล้วมันก็นะครับเห็นไหม ก็ดูนะครับผมแตะมันจะร่วงเลยนะครับ นี่ฮะ ผมเลยไม่ฉีดยานะครับเห็นไหม ร่วงอย่างนี้เลยนะครับแตกร่วงเลย ก็เลยเห็นไหมครับ นี่ร่วงอย่างนี้เลย นี่คืออาการอิ่มน้ำนะครับเห็นไหม แข็งฝนตกนะครับนี่คืออาการฝนตกนะครับ ถ้าใครเจอวิกฤตช่วงนี้นะครับก็ พึงเข้าใจได้ว่ามันดูดน้ำมันอีกวันหนึ่งถ้าฝนตกวันนี้ พรุ่งนี้มันจะดูดน้ำแล้วมันก็จะ มันจะร่วงนะครับมันจะร่วงไม่ต้องตกใจนะครับ ยังไงมันต้องร่วงนะครับเห็นไหมต้นนี้ แถว เดี๋ยวดูแถวก่อนแถว แถว G นะครับแถว G ต้นที่สามนะครับไปดูต้นที่สอง นี่ฮะ ร่วงกราวเลยนะครับ ยังมีร่วงอีกครับ ยังไม่ร่วงหมดนะฮะมันยังติดเห็นไหมครับร่วงหมดแล้ว เหลืออันเดียวนะครับเนี่ย นี่ล้วน นะฮะร่วงหมดดอกที่ยังบานก็อยู่นะครับ นี่เห็นไหม ก็ยังอยู่นะครับตัวไหนที่ ผมก็เลยตอนแรกผมก็จะให้น้ำผมไม่ได้ให้แล้ว ก็เหลือแค่นี้นะครับนี่เหลือแล้ว ก็มีรุ่นนี้นะรอรุ่นนี้นะครับถ้าท่านมีรุ่นนี้อยู่ไม่ต้องเด็ดออกนะครับ <laughs> เอาไว้ แล้วก็มาดูต้นนี้ นะฮะ เหลือแต่ เหลือแต่ขั้ว นะครับ กลาง เหลือแค่นี้หมดแล้ว ลงหมดแล้ว อยู่ที่พื้น ตะแบะโทรมา ว่าร่วงก็ผมร่วงเหมือนกันมาดู แตกเลยเลยครับมันแตกเลย ถ้าใครอยู่ช่วงนี้ก็ ถ้าเป็นเหมือนกันก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นเหมือนกันนะครับการดูดการได้น้ำฝนเยอะ คือน้ำปริมาณน้ำเยอะสำลัก ดอกที่บานก็ไม่เป็นไรนะครับเห็นไหม แล้วก็มีเหลืออยู่บ้างนะครับก็ปลาปลายนะครับไอ้ ที่มันหล่นไปก็หล่นไปนะครับ เมื่อเช้าไม่ได้เอามือถือมาก็เลยไม่ได้ถ่าย เลยมาถ่ายช่วงบ่ายโมงแล้วไปงานขาวดำด้วย เนี่ยอันนี้อาจจะเหลือไม่ไม่เหลืออันนี้นี่ร่วง นี่ฮะอันนี้คือคือได้น้ำเยอะ นะครับ อย่างกิ่งนี้ก็เหลือไหมอยู่ไหมอ่าไม่อยู่ อันนี้อยู่ไหม อ่าอยู่นิดนึงไม่รู้จะลงมาอีกไหม นี่ครับ ในน้ำจนแตกเลยนะครับ ในน้ำจนแตกเลยนะครับกองอยู่ที่พื้นหมด นี่ครับ แต่ก็มีอยู่ประมาณ สามสี่ ต้นนะก็เป็นรุ่นนี้นอกนั้นจะเป็นรุ่นที่ เท่าหัวมีแม่มือแล้วนะครับ ก็เริ่มขึ้นเกล็ดแล้วก็เท่านิ้วก้อยก็เนี่ยรุ่นนี้ ก็โชคดีไปนะครับผมโชคดีไปนิดนึง มาดูต้นนี้นะครับที่ร่วง ร่วงอย่างนี้ร่วงอย่างนี้เลยนะครับร่วงกราวเลยนะครับ มันแตกเลยนะครับร่วงมัน ดอกมันแตกเลย เห็นไหมดอกมันอิ่มน้ำมากมันแตก กรอบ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  ดอกมันยังไม่ทันได้ เนี่ยครับ มันเยอะมาก นี่ฮะ ได้น้ำวันเดียววันที่หกนะครับวันนี้เข้าวันที่สามนะครับ มันจะดูดน้ำอีกวันหนึ่งแล้วก็ร่วงนะครับกลางแล้วร่วง เหลือแค่นี้เหลือแต่อันนี้จะเป็นรุ่นหลังรุ่นน้อง รุ่นน้องก็ยังแข็งอยู่ แข็งมากก็ ยังไม่ได้ให้น้ำเลย คือพวงน้อยก็ร่วงเหมือนกัน กลางจนไม่รู้จะกลางยังไงแล้ว เนี่ยถ้าสัมผัสมันก็ลวกตุ๊บๆเลย เนี่ยอันนี้ยัง ไหวไหมรอดไหม อ่ะลองดู มันก็ยังมีรุ่นน้องอยู่อ๋อก็ แล้วก็มีบานแล้วนะครับแต่ก็จะมีรุ่นนี้ หลุดเหมือนกันนะอันนี้หลุดไหมหลุดหลุดหมด นี่แหละครับ ทุเรียนนะครับ หมดเลยหมดกัน เหลือรุ่นน้องอันนี้อันนี้เหลือรอด แข็งแข็งอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้เอามามาถ่ายให้ให้ ให้เห็นถึงว่าฤทธิ์ของน้ำฝนที่ได้ ที่ได้ในวันนั้นแล้วมันสลัดร่วงนะครับก็ ก็ต้องทำใจแล้วครับ นะเดี๋ยวดูกี่ต้น ต้นนี้หนึ่งต้นสองต้นนะสองต้นคู่ แล้วก็ต้นนี้ ต้นที่สามต้นคู่นะครับร่วงตรงนั้น ต้นที่สี่นะครับต้นที่สี่ก็ร่วงนะ เห็นไหม ดอกแตกเลย นะครับ น้ำเยอะ แตกจนปริ นะครับเห็นไหม ว่ามันจะ เป็นยังไงนี่เห็นไหมครับแตก ได้น้ำเยอะแตกเลย ต้นที่สี่นี่ก็แตกแตกยัง หลุดจับก็หลุดแล้ว ไม่เหลือนะครับ นี่ หลุดหลุดร่วงหมดนะ ก็ยังมีนะครับเนี่ยรุ่นนี้ แตกหมดเลย นะอันนี้ก็แตก แตกหมด ก็มี ขึ้นเกล็ดก็มีนะครับ ก็ได้แค่ไหนก็ประมาณนั้นนะครับ นี่อันตัวนี้ก็แตก นี่ครับ เป็นทีหลังก็ยังมาร่วงอีกเออเนาะ นี่ครับมันจะร่วงอย่างนี้ เห็นไหมครับได้น้ำมันก็จะร่วงอย่างนี้ นี่ครับ แต่ใครไม่เจอวิกฤตนี้ก็ไม่รู้นะครับ แล้วพอกลางวันก็เย็นนะครับอากาศช่วงเย็นพอฝนตกมันก็เย็นอีกนะครับ นะครับกองกับพื้นเต็ม นี่ฮะไม่เหลือ นะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะดอกมันแตกเลย นะครับก็เหลือบ้างไม่เหลือมั้ง นะมีมีรุ่นนี้อ้าวลุ้นรุ่นนี้ไป <laughs> แตก นะครับแล้วตรงนี้ดูสิอยู่ไหม ถ้ามันแตกอย่างนี้ไม่อยู่หรอกครับ หมดลงหมด ก็มีดอกบานมั่ง ก็ยังไม่แบนก็มีนะเอาก็นี่อันนี้รอดอยู่ อันนี้ก็ยังรอดอยู่ นี่ครับ กอง นอนกองอยู่กับพื้นเลยเต็ม รอดไหม อ่ะตรงนั้นก็ยังกำลังแตกครับ น่าจะไม่เหลือนะครับก็ ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ถ้าโดนน้ำขนาดนี้ เอามาฝากนะครับเวลาฝนตกแล้วอีกวันหนึ่งนะครับ มันจะดูดน้ำเข้าไปแล้วมันจะแข็งนะครับก็ ควรทำใจนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นด้วย ว่าตอนที่มันเป็นกระดิ่งนี่มันจะอยู่ไหมเนี่ยก็อยู่นะครับ ผมยังไม่ได้ให้น้ำนะครับเข้าวันที่สามแล้ว ตั้งแต่ฝนตก เพราะว่าแย้มันยังแข็งมากเลยเนี่ยกลาง ก็เลยเอาทิ้งน้ำไปก่อนแล้วกันนะทนหน่อยทนหน่อยลูก ทนให้พ่อหน่อย ให้ดินมันแห้งๆกว่านี้หน่อย <laughs> โอ้ยทำอะไรไม่ได้เลยครับ นี่มีก็มีลูกนี้ นะครับแล้วก็มีมะเขือพวงเนี่ยก็ยังลุ้นอยู่นะครับก็ได้พอได้ขาย นะครับถ้ามันรอด ต้นนี้ดูแตก ดอกแตกนะครับฝนตกดอกแตก เตรียมตัวร่วงนะครับเตรียมตัวร่วง นะครับเตรียมตัวร่วง นี่ครับ ดอกแตก ไม่เหลือ ถ้าแตกนี้ไม่เหลือครับ นี่ถ้าแตกนี้ แตกมัด ดอกแตกเรียกว่าดอกแตก ได้น้ำเยอะ ดอกแตก น้ำเกิน ก็มีหางแย้บ้างนะครับตรงนั้นก็มีดอกแตกดอกแบบนี้แตกหมดนะครับ แต่น้ำเยอะขนาดนี้ มาพามาชม นะครับ ชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามนะครับและรับชมนะครับวันนี้ มาชมดอกแตกนะครับฝนตกแล้วดอกแตกนะครับ เป็นวิกฤตอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับฝน ถ้าใครไม่เคยเห็นก็ สุชาติจะพามาดูนะครับ ของสวนสุชาติเองนะครับ นี่อันนี้มี กำลังเหยียดตีนหนูแล้วก็เจอฝนก็แดงนะครับนี่ นี่อันก็แดงเริ่มแดง โดนฝนเยอะไปหน่อยแดง แล้วก็เจอดอกแตกนะครับนี่ดอกแตก แต่ยังไม่ร่วงนะครับไม่รู้จะรอดไหม อันนี้ก็แตกนะครับดอกแตก นี่รุ่นรุ่นหลังก็มีนะเอาไว้ นี่ดอกแตก อ่าลงลงเหมือนกัน อืมตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลย นี่อันนี้อันนี้แตกแต่ยังไม่ลง ก็ให้มันระเหยในผิวดินหน่อยแล้วกัน เผื่อมันจะรอด อันนี้ก็มีอยู่ตามกิ่งนี่ก็เอาไว้ก่อน แต่เมื่อก่อนนี้ก็เด็ดออกแล้วแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไอเอาไว้ก่อน เก็บตีนหนู นี่ดอกตูม ดอกใกล้จะบานบานคืนนี้อันนี้เราดอกแตก ยังอยู่อันนี้ดอกบานไปแล้ว สลับกัน แกะคลิปหน่อย เพียไฟวิ่งตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลย มองเห็นชัดผมมองไม่ค่อยเห็นผมสายตาไม่ค่อยดี แต่เห็นเห็นเห็นดำๆอยู่ว่าเป็นเพลี้ยไฟ ไอ้รุ่นนี้ก็จะเป็นมะเขือพวง มะแว้งนะครับ มะแว้ง อันนี้ก็เป็นเหยียดตีนหนูนะครับเยอะเลย ต้นคู่เอาเอาพอ เอาเหอะมาก็มา อันนี้ก็ร่วงไปนะครับ เริ่มตอนอากาศที่มันสวิงก็ร่วง แตกใบอ่อนด้วยเนี่ยเหลือเหลืององแงแงอย่างเงี้ย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า <laughs> นี่ครับ ลงจนใจหายอ่ะ เนี่ยครับเอาพามาชมเย็นๆเอา พอแล้วเนาะ อย่าชมเยอะเลยดอกร่วงเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ร่วงกัน นั่นเห็นไหมครับ แตกจน เนี่ยนี่ก็ร่วงมาอยู่กับพื้น นี่แตก นี่ก็เหี่ยวเอา เอาเข้าไป <laughs> ต้นอื่นมีร่วงไหมไปดูต้นนั้น แล้วเดี๋ยวจะลาท่านผู้ชมไปเลยเนาะ ก็มาดูต้นที่ ติดนะครับเนี่ย ก็มีบ้างครับเห็น ติดดี ต้นที่ได้น้ำดีก็ส่งเสริมต้นไหนไม่ต้องการน้ำ ก็แตก เฮ้ยทุเรียนทำยากจริงๆนะครับท่าน นี่ร่วงเป็น นี่ครับ ร่วง เห็นไหม ถ้าถ้าถ้าดอกขนาดนี้ก็ไม่เหลือครับร่วง เหลือแต่ขั้ว ดูต้นนั้น ดูใกล้ช็อป ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ดอกหอม ร่วง เนี่ย ครับ ถ้าชอบก็ติดตามนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็แชร์นะครับผม สุชาติขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่ามันจะเหลือรอดแค่ไหน หลังจากฝนตกสองวัน นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ บ๊ายบายสวัสดีครับ